สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อลินจะมาแบ่งปันวิธีหุงข้าวผสมธัญพืชถั่ว 5 สีนะคะ วันนี้อลินใช้ข้าวสารปริมาณ 1 ถ้วยตวงครึ่ง แล้วก็ถั่ว 5 สีปริมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ถั่ว 5 สีสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำถั่ว 5 สีแช่น้ำไว้เป็นเวลา 1 คืนค่ะ เช่น ถ้าเราหุงข้าวพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะ ก็ให้นำถั่วไปแช่น้ำไว้ตั้งแต่บ่าย3โมงของวันนี้ได้เลยค่ะ หรือจะแช่ก่อนบ่าย3โมงก็ได้นะคะ ยิ่งเราแช่น้ำนานนะคะ ถั่วก็จะสุกง่ายค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ให้นำถั่วไปล้างน้ำให้สะอาด จะล้างน้ำกี่รอบก็ได้นะคะ คือเราจะล้างถั่วให้สะอาดค่ะ ถั่ว 5 สีที่ซื้อมานะคะ บางชนิดก็สุกง่าย แล้วก็บางชนิดก็สุกยากค่ะ โดยเฉพาะถั่วเม็ดสีแดงๆนะคะ จะสุกยากมากค่ะ เราจึงต้องนำถั่วไปแช่น้ำค้างคืนไว้เลยค่ะ เวลานำถั่วไปต้มนะคะ ถั่วก็จะสุกง่ายขึ้นค่ะ เราจะต้มถั่วเป็นเวลา 15-20 นาทีนะคะ เริ่มจับเวลาตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดเลยค่ะ ถั่วบางชนิดก็สุกช้ากว่าถั่วชนิดอื่นนะคะ โดยเฉพาะถั่วเม็ดสีแดงที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะสุกช้าที่สุดเลยค่ะ ในขณะที่น้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็จะมีฟองสีขาวๆลอยอยู่ด้านบนนะคะ ให้ช้อนฟองทิ้งด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะต้มต่อไปนะคะ จนครบ 15-20 นาทีนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้นำถั่วไปกรองเอาน้ำออกค่ะ น้ำต้มถั่วที่เราต้มไว้นะคะ ก็จะไม่ทิ้งค่ะ เราจะเก็บไว้เอาไปหุงข้าวได้ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็นำข้าวสารมาซาวน้ำให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำถั่ว 5 สีที่ต้มจนสุกแล้วนะคะ เทใส่ไว้ด้านบนค่ะ เราจะเกลี่ยถั่วให้กระจายออกให้ทั่วนะคะ แล้วก็นำน้ำต้มถั่วนะคะ เทใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำต้มถั่วเย็นนะคะ สามารถเทใส่ลงไปตอนที่น้ำยังร้อนๆอยู่ได้เลยค่ะ อลินก็จะเทน้ำให้ท่วมข้าวเลยนะคะ ปริมาณน้ำที่ใส่ก็เหมือนกับเราหุงข้าวปกติเลยค่ะ อาจจะใส่น้ำเยอะขึ้นมานิดนึงได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไปหุงในหม้อหุงข้าวตามปกติเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวที่หุงกับธัญพืชถั่ว 5 สีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วก็จะสุกทุกเม็ดเลยค่ะ ให้ใช้ตะเกียบหรือทัพพีหรือว่าช้อนก็ได้นะคะ นำมาคนข้าวกับถั่วให้ผสมรวมกันค่ะ น้ำต้มถั่วนะคะ ก็จะทำให้ข้าวมีสีที่น่าทานมากขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่น้ำต้มถั่วนะคะ ก็ให้ใส่เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลินจะตักใส่จานนะคะ ให้ดูเม็ดข้าวแล้วก็ถั่วนะคะ ให้ชัดๆอีกครั้งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อลินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำอาหาร แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ